นี่เขาจีบกันเขาจีบกัน เขาจีบกันอยู่ ทำหน้าหล่อด้วย
อ่า ไม่ต้องได้ไหมกลับช้าหน่อยแล้วกัน แต่คือแบบ อีวีว่าเออจะบอกมันแปลก แล้วอายนะคือแปลกๆคือแบบว่าเออมันเขินนะมันแบบว่ามือไม่
อ่านางเขินกันนางเขินกัน
เอาตีนไว้เออคือแบบนี้ก็รู้ว่าอาย
นี่เราอยู่ตรงกลางเลยนี่นะ ว่า
ถ้าเดินไปด้วยกันคู่กันคู่กันคู่กันล้อล้อไอ้ฉากเมื่อกี้ที่มันเล่นแล้วมองหน้ากัน ทิพย์ เอาน้ำอะไร โอ้โห
นางเอกเป็นบ้าขอโทษด้วย
ไอ้ทิพย์เดินเข้ามาปัดๆเลยนะ
นางเอกเป็นบ้านนิด
เด็ก หายไปไหนหลอกกูขึ้นไปด้วยไม่
ๆโอ้ฮะ
แบบ คนมาไอ้นี่ย่องมาโอ้โหมีมีคืนมีคืนคืนชิมน้ำค่ะ อ่า
มีคนรู้
เออ ค่อยๆย่องมา
ไอ้เท่าเออไอ้เท่า
พร้อมยังเธอ โอ้ย ดัดจริตจริงๆเลยวันนี้มีคนมาเยี่ยมกองเรา
ครับผม
เธอไม่ได้เล่นเรื่องนี้นี่
ใส่แว่นก่อนนะเดี๋ยวคนจำได้
โถถุย เธอ
ครับผม
เธอไม่ได้เล่นกองเรา เธอมาทำไม
รออยู่เนี่ยครับว่าเมื่อไหร่จะให้มาเล่นกองนี้ครับ
มาให้กำลังใจ
มาให้กำลังใจคาริสาครับว่าเมื่อไหร่จะเสร็จสักที
ทำไมอ่ะ
จะไปดูคอนเสิร์ต
เอาโถ คาริสาไม่ไปหรอก
ห้าทุ่มห้าทุ่ม
ห้าทุ่ม
ปามี่ขึ้นพอดี
ฉันไปก่อนแล้วปามี่เธอขึ้นตั้งแต่สองทุ่มครึ่งแล้ว
คืออะไรท็อปจรไม่มีเพื่อนเที่ยวเหรอ
โอ้
ตอนแรกคือ plan เนี้ย
คือวัยรุ่นอย่างผมอ่ะก็ต้องมาหาวัยรุ่นอย่างนี้ไง
ไม่ไม่เล่าย้อนกลับไปเลยหนูจะไปคนเดียวเขาจะไปคนเดียวแล้วจู่ๆก็รู้ว่าต่างคนต่างจะไปคนเดียว
เออ
เป็นวัยรุ่นที่เที่ยวคนเดียวได้
คืออินดี้จัดไปเที่ยวได้คอนเสิร์ตไปคนเดียวได้
แกสองคนอินดี้เกินไป
เอาเหรอ
ไม่เป็นไรนี่นี่ดูปามี่มันขึ้นสองทุ่มสิบห้า
เฮ้ยพี่จ๋า
บอกแล้วทุ่มครึ่งยังไม่เสร็จ
กินนมไปก่อน
ฉันไปก่อนแล้ว
สามวันแล้วเนี่ยปามี่อ่ะ
เดี๋ยวมันเล่นเต็มที่เลย
ธรรมดาอยู่แล้ว
เฮ้ย แต่ว่า
ดูดูดูแล้วสควิสผมก็เล่นตอนสองทุ่มครึ่ง
งั้นเราไปดูพี่เล็กกับเดสก์ท็อป
เดสก์ท็อปเหรอ
เดสก์ท็อปเบอร์เลอร์
เราไปดูเลยเราจะดูวงไม้
โอ้ยเราอยากดูวงไม้ด้วยนี่จรนเป็นไงถ่ายลมไพรผูกรักเหรอ
ใช่ครับ
แต่
สนุกไหม
ดีครับร้อนดีครับยิงยิงตลอดเลยครับ
เข้าป่าอย่างเดียวสินะ
เข้าไปอย่างเดียวครับ
นางเอกเป็นไงนางเอกนิชา
เฮ้ยนางเอกโอเคนางเอกเล่นเก่งเลย
จริงเหรอ โอ้โ
ใช่ครับ
ทำไมเขา
ห
เวลาวันไหนที่นั่นน่ะสิทำไมเขาสูง
สูงอ่ะ ทำไมสูงกว่าใส่เสริมส้นปะ
ทำไมเขา ใช่ใช่ อย่าอย่าไปออกสื่อ เขารู้หมด
คารีไว้หน้าเพื่อนด้วย
เออ นางเอกเล่นเก่งมากวันไหนเวลามีนางเอกมาเราจะดีใจมาก
เพราะ
เพราะว่ามันจะไม่มีการบู๊กันเกิดขึ้น มันจะจบเร็ว
อ๋อ
บรูกระจุยกระจาย
เราจะจบเร็วในวันนั้นครับ
โถน่าสงสาร
เราจะเลิกกองเร็วครับ
เป็นพระเอกนักบูไปแล้วนะจากชาติพยัคฆ์นะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ซิกแพคยังอยู่มาซิกแพคยังอยู่มา
ซิกแพคยังอยู่ครับ
เอ้ยดีดี
แต่ว่าอาจจะเล็กลงนิดนึงครับผิวก็ยังอยู่ครับ
โถ อะไรนะ
ผิว
ผิวคืออะไร
ผิวคือความดำครับ
ผิวแทนแทนแทนเป็นฝรั่ง
อ๋อ
ฝรั่งยังโย
จะลนมาใกล้ๆหน่อยหืม
มาใกล้ๆหน่อย
ดูสิแต่ละคน
ทำไมไม่เรียกเราเลยอ่ะ
เออมีใครสนใจคาริสาด้วยค่ะ
เราก็เล่นนางอายนะไม่มีใครเรียกเราเลยอ่ะ
เออให้เกียรติ
จะลน
ตอนนี้เหงื่อเริ่มซึมๆแล้วครับ